สวัสดีค่ะสวนบ้านนาบอนสีนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้วันพฤหัสที่แปดมิถุนายนนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนนั่นเองแอมจะส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และโปรในวันนี้นะคะสำหรับคลิปที่หนึ่งร้อยสิบนะคะแอมจัดโปรไม้ชุดนะคะมาให้ลุงป้านาอาได้เลือกชมกันถึงสิบชุดด้วยกันนะคะไม้สวยๆทุกชุดเลยนะคะจัดให้นะในราคาที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างไม้สวยๆจะถูกใจกันบ้างหรือเปล่าตามแอมมารับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับชุดที่หนึ่งนะคะแอมจัดไม้ฟอร์มกอเนาะศิลาหุ้มทองนะคะฟอร์มกอให้หนึ่งกระถางนะคะน้องจะอยู่ในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะจะมีประมาณสองต้นนะคะให้ดูแบบนี้นะกอสวยนะคะชั้นสวยเลยนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะไซส์กำลังน่ารักน่ารักนะแล้วก็ไม้กระถางสามนิ้วนะคะไม้ป้ายนะแอมจัดกระบี่นายร้อยนะคะไปให้หนึ่งรายการนะคะส่วนรายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะลูกไม้ บี หนึ่ง นะคะโทนสีเขาจะออกกัดเม็ดสีส้มๆนะคะชมพูส้มๆนะต้นนี้สวยนะคะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้เหลืองไม่ทราบชื่อนะคะแอมก็จัดมาให้ด้วยนะคะอ่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่สองนะคะแอมจัดฟอร์มกอไปให้แบบนี้นะคะกอนี้นะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะด้านซ้ายมือนะคะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะส่วนขวามือนะคะต้นนี้นะเป็นเหลืองวันจันทร์นะคะพื้นเหลืองเม็ดชมพูสวยๆเลยนะคะแล้วก็ไซส์กระถางสี่นิ้วอีกสามรายการนะคะรายการนี้นะพัทยาหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะหลวงพ่อเจริญนะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะเลี้ยงนอกตู้สีสันสวยนะคะท่านใดที่ยังไม่มีสะสมนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ด่างนะคะน้องสวยมากๆค่ะมีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะเป็นไม้ rare item ในปีหกห้านะคะท่านใดนะคะที่ยังไม่มีสะสมนะคะแม่ค้าแนะนำให้เก็บเลยนะคะสวยมากค่ะต้นนี้นะยังไงก็นิยมเลี้ยงกันอยู่นะคะ ฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่สองค่ะ ต่อกันที่ชุดที่สามนะคะ เริ่มที่ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วก่อนนะคะ ต้นนี้นะแอมจัดอับสรสวรรค์นะคะ สวยเลยนะ ต้นนี้น้องสวยนะคะ ป้ายแดงๆทุกกระทุกใบเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะไม้ด่างอีกหนึ่งรายการนะคะ เจ้าปอกแก้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งด่างสวยนะคะ แนะนำเลยนะ ต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม้ฟอร์มกอนะคะ พันดาวนะคะ ไหนๆหยิบมาแล้วรับฟอร์มกอไปเลยนะ พันดาวนะคะ น้องเป็นไม้ฟอร์มกออยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะ ได้สวยมากนะ เป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นไม้กาบซึ่งแผลงมาจากฤาษีมงคลนะคะ กาบสวยแข็งแรงนะ ต้นนี้แอมเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เลี้ยงมาแล้วค่ะไซส์แม่พันธุ์นะ แอมเลี้ยงนอกตู้มานะ กาบสวยกาบนะกาบหน้าเก็บนะคะ เป็นกาบที่แบบว่าออก ทรงแปลกๆนะ บอกเลยนะ ทรงแปลกๆนะ ซึ่งผ่าแผลงมาจากฤาษีมงคลนั่นเองนะคะ ท่านใดที่ชอบสะสมนะ ชุดนี้นะคะน่าเก็บมากๆนะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้นะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่สามค่ะ สำหรับชุดที่สี่นะคะ แอมจัดฟอร์มกอแบบนี้นะคะ เป็นกอประดิษฐ์นะคะ ซึ่งแอมทำไว้เนาะเป็นฟอร์มกอนะคะ ก็จะมีเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะ ต้นนี้พรเจ้าสวนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นเท้ามหาโพธิ์นะคะ ซึ่งอยู่ในกอเดียวกันนะคะ มีสามชนิดนะ อยู่ในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ รับไปกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แอมจัดบอนกาบไปให้สามรายการนะคะสำหรับชุดนี้นะอ่าต้นที่หนึ่งนะคะ หอกสัตโลหะนะคะหนึ่งกระถางค่ะ ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้นะ สุดสาครนะคะกับป้ายสวยๆนะคะ ต้นนี้ก็น่าเก็บค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งต้นนะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ จัดไปให้ด้วยจ้า เรามาดูกันอีกรอบนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้นะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่สี่จ้า มาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะ แอมยังคงจัดเป็นไม้ฟอร์มกอไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไปให้หนึ่งกระถางนะคะ ซึ่งต้นนี้นะจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ มีทั้งหน้าแผงและหน้าด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ เป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ น้องกอสวยมากค่ะ ต้นนี้นะท่านใดที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะ โทนสีสวยเลยนะคะดูมาดูกันที่กระถางสี่นิ้วกันบ้างนะคะ แอมจัดอะไรไปให้นะคะ ไม้ป้ายต้นนี้เลยนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ ป้ายสวยนะคะ ลักษณะทรงใบหอกนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะตับเดือนนะคะ มีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะ พื้นแดงๆใบทรงกลมนะคะ ใบหนานะ ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ต้นนี้นะแล้วก็มาต่ออีกหนึ่งรายการนะคะ อยากจะให้สะสมอยากจะให้เลี้ยงจริงๆค่ะ ต้นนี้นะ สีเข้มสวยมากนะคะ หลวงพ่อเจริญนะคะ น้องเป็นไม้ที่สวยจริงๆไม่โม้นะคะ ไม่โม้นะ แอมเลี้ยงนอกตู้นะคะ ชอบมากๆค่ะต้นนี้ค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่หกนะคะแอมจัดเมืองเกาะเกร็ดไปให้หนึ่งกระถางนะคะจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะอยู่ในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะส่วนไม้ด่างอีกหนึ่งรายการนะคะแอมจัดเศรษฐีพันล้านไปให้นะคะส่วนต้นด้านข้างนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชรนั่นเองนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นนี้นะสวยมากค่ะแล้วก็ต้นนี้อีกหนึ่งรายการนะคะศิลาหุ้มทองนะคะแอมก็จัดไปให้ด้วยนะคะทุกกระถางนะทั้งสามกระถางนี้นะคะจะอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะลูกค้ารับไปแล้วนะคะให้พักฟื้น สองถึงสาม วันนะคะรอก้านตั้งตรงนะคะใบผึ่งใบตึงนะคะหลังจากนั้นก็ให้ทำการขึ้นกระถางทำแม่พันธุ์ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น ห้าจุดห้า นิ้วก็ได้นะคะหรือจะเป็น แปด นิ้วก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆทั้งสี่รายการนี้นะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่หกค่ะสำหรับรายการชุดที่เจ็ดนะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะเป็นกอประดิษฐ์นะซึ่งแอมได้ทำไว้นะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะกระถางนี้จะมีถึงสามชนิดด้วยกันมีอะไรบ้างนะคะต้นนี้นะจะเป็นลูกไม้นะคะลักษณะคล้ายเจ้าหญิงนะคะต้นนี้นะสวยนะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะโทนแดงอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้นะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์แผลงแดงนะคะแล้วก็ต้นที่แอบอยู่ด้านหลังนะคะเป็นกอประดิษฐ์นะน้องแข็งแรงแล้วนะคะแอมทำไว้ประมาณสองเดือนได้นะคะอ่ะต้นนี้นะคะจะเป็นดาวเคียงดินนะคะซึ่งผ่าแผลงมาจากน้ำเมืองนนท์นั่นเองนะต้นนี้นะใบนี้นะคะอ่ะเป็นฟอร์มกอนะคะกอประดิษฐ์ไว้นะแข็งแรงแล้วนะคะท่านใดนะอยากจะมีกอสวยๆนะคะตั้งโชว์หน้าบ้านนะแอมทำไว้ให้นะคะลูกค้านะรับไปเลยนะคะคุ้มเลยนะกระถางนี้สวยมากค่ะโทนสีแดงนะคะแล้วก็ไม้กระถางสี่นิ้วนะคะทั้งสามรายการนะคะแอมจัดทรงกลมๆไปให้นะคะเพื่อลุงป้านะอาท่านใดเนาะอยากจะไปทำฟอร์มกอประดิษฐ์เหมือนที่แอมทำนะคะรับไปเลยเนาะจะออกโทนกลมๆนะคะลองไปจับรวมกันได้นะคะต้นแรกนะซับเจริญนะคะออกโทนป้ายสวยๆทุกใบเลยนะคะอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นมนต์สวรรค์จ้าไม้เม็ดนะคะไม้โชว์เม็ดเด่นๆเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะทรงกลมยับๆนะคะจังหวัดพัทลุงนะคะลองไปจับรวมกันนะคะสามชนิดอยู่ในกระถางแปดนิ้วก็ได้นะคะสวยดีนะคะลองทำกันดูนะชุดนี้นะกอประดิษฐ์ย้ำอีกรอบกอประดิษฐ์ซึ่งแอมทำไว้ให้นะคะอ่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่เจ็ดจ้าต่อกันที่รายการชุดที่แปดนะคะแอมจัดฟอร์มกอพันดาวนะคะกอใหญ่ๆแบบนี้ไปให้เลยนะคะหนึ่งกระถางนะอายุไม้นะคะประมาณสามเดือนกว่าๆนะคะน้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะถ้าลุงป้านะอาท่านใดนะรับไปนะคะพักฟื้นก่อนนะรอ ก้านตั้งตรงใบผึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการย้ายขึ้นกระถาง สิบห้า นิ้วก็ได้นะคะ ย้ายย้ายขึ้นกระถางใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่าน้องแข็งแรงแล้วนะคะ แล้วก็นะคะไม้กระถางสี่นิ้วทั้งสามรายการนะคะ แอมจัดพรหมพิมานนะคะ ไม้ป้ายไปให้หนึ่งรายการนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ฟอร์มใบดกใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ มีชื่อว่าพรทิพย์นั่นเองนะคะ จัดไม้ต้นนี้ไปให้ด้วยนะคะหนึ่งรายการนะ เป็นไม้โทนสีหวานๆนะคะ เจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งสี่กระถางนี้ไว้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่แปดค่ะ สำหรับชุดที่เก้านะคะ แอมจัดไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วให้นะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ พรหมพิมานนะ กระถางนี้นะคะ น้องสวยแข็งแรงนะคะ รากเดินถึงก้นกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไม้กระถางสี่นิ้วอีกสามรายการนะคะ กระถางนี้นะคะ เป็นไม้ที่สวยนะ มีชื่อว่าเอกวาดอร์นะคะ หรือนีออนสีม่วงนั่นเองนะคะ ท่านใดนะ ตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ต้นนี้น้องสวยมากๆนะคะ ออกโทนสีม่วงดำเลยนะคะ แล้วก็ไม้ป้ายนะอีกหนึ่งรายการนะคะ เพชรสุวรรณโชตินะคะ จัดไปให้ด้วยนะคะ ต้นนี้สวยแข็งแรงค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ทรงกลมน่ารักน่ารักนะคะ มีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะ โทนแดงๆนะ ต้นนี้นะคะเลี้ยงนอกตู้นะคะ ให้โทนสีที่สวยเช่นกันนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่เก้าค่ะ สำหรับชุดที่สิบนะคะ แอมจัดไม้ฟอร์มกอประดิษฐ์ไปให้หนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ กระถางนี้จะมีถึงสามชนิดด้วยกันนะคะ เริ่มที่ต้นแรกนะ อันนี้จะเป็นเท้ามหาพลนะคะ ต้นนี้นะใบขาวเม็ดแดงนะคะ พันดาวนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ สุรพลนะคะ ไม้สวยนะคะ แอมจัดไว้แบบกอบอนกอประดิษฐ์นะ น้องแข็งแรงแล้วนะคะ ลูกค้านะพร้อมย้ายบ้านค่ะ แล้วก็ไม้กระถางสี่นิ้วนะคะ ทั้งสามรายการนะคะ มาที่ต้นนี้นะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายสีชมพูนะคะ จัดไปให้หนึ่งกระถางนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ เอกวาดอร์นะคะ นีออนสีม่วงนะคะ น้องสวยน่าเก็บน่าสะสมมากๆค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ มีชื่อว่านางกิรินีเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์นั่นเองนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ จัดไว้อยู่ในชุดที่สิบค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้งสิบชุดนะคะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะ แอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันศุกร์ที่เก้ามิถุนายนนั่นเอง จัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ อย่าลืมนะโปรนี้นะคะ อยู่ในคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบนะ เป็นไม้ชุดนะคะ แอมจัดให้มาในราคาที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะ สั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะ ช่องทางติดต่อนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่หนึ่งแปดเจ็ดห้า ค่ะสำหรับเบอร์นี้นะคะก็สามารถแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้ได้เพิ่มเติมนะคะฝากไว้ด้วยค่ะและช่วงท้ายคลิปนะคะอีกเช่นเดิมนะคะแอมมีดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานนะคะมาแบ่งด้วยนะคะซึ่งเรานะคะทำมาสามไซส์นะไซส์ที่หนึ่งนะคะ สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทรวมส่งค่ะไซส์ที่สองนะคะ สี่จุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะและไซส์ที่สามนะคะ เก้าจุดห้า กิโลกรัม สามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะซึ่งเป็นดินนะคะผสมใบก้ามปูนะเราบดหยาบให้พร้อมใช้งานนะคะเป็นดินธรรมชาตินะคะไม่ได้ปรุงแต่งนะคะเราแบ่งปันนะคะใช้เป็นวัตถุดิบเพื่อปลูกบอนสีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะหากท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีจ้า